ไปด้วยกันนะ อี พี นี้นะครับผมด้วยความที่ว่าทรงผมเกาหลีเนี่ยมันฮอตมันฮิตเหลือเกินฮะผมก็เลยอยากจะลองทำบ้าง แล้วที่ new york ของเราเนี่ยก็มีย่านเกาหลีครับซึ่งนอกจากจะมีเรื่องของกินแล้วนะฮะของหวานหรือว่าเครื่องสำอางแล้วเนี่ยร้านตัดผมแนวเกาหลีเขาก็มีด้วย ซึ่งอยู่ใจกลาง new york เลยครับผมงั้น อี พี นี้เนี่ยผมจะลองเปลี่ยนลุคตัวเองเป็นแบบโอป้าเกาหลีดูบ้าง ด้วยเทคนิค down perm นะครับผมจะเป็นยังไงไปตัดผมด้วยกันนะ
ไปด้วยกันนะ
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 Let's go together.
ไปด้วยกันนะกับฉันทำอะไรก็ทำด้วยกันจับมือเดินตามความฝันมีเธอมีฉัน ไปด้วยกันนะ Let's take a trip to the moon เพิ่มความหวานให้ทวีคูณ Oh let's go together.
ไปด้วยกันนะ สวัสดีครับคุณผู้ชมฮะ ต้อนรับเข้าสู่ไปด้วยกันนะครับผม ตอนนี้เราก็มาอยู่ใจกลาง new york เลยนะครับ บริเวณถนน สามสิบเก้า นะครับอ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ สามสิบสอง โอ้ยงง อ่ะ สามสิบสอง นะฮะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็คือเป็นย่าน K-Town หรือว่าย่านเกาหลี Korean town นะครับ ในส่วนของเอ่อ manhattan New york นะครับ แล้ววันนี้เนี่ยเดี๋ยวผมต้องรีบเดินไปก่อน เพราะว่าเราจะพาคุณผู้ชมเนี่ยมาทำผมกันแบบเกาหลีเกาหลี เห็นเขาฮิตกันสักช่วงหนึ่งที่ไทยนะฮะ ก็คือ down perm ใช่ไหมมีการแบบว่าทำข้างๆเนี่ยให้มันแบบ ลงมาแล้วมีการดัดอะไรแบบนี้เกาหลีนะฮะ ก็เดี๋ยวเราจะมาลองดูกันว่าเขาจะทำออกมาเหมือนไหมแล้วเราจะทำออกมาแล้วดูดีหรือเปล่านะครับ ก่อนไปผมขอแวะซื้อชานมก่อน มีร้านเยอะมากแล้วมีประมาณ สาม ชั้น ขายอาหารค่อนข้างถูก แล้วเป็นอาหารเหมือน food court แต่คุณภาพก็ถือว่าโอเคนะครับ แต่ไม่แน่ใจว่าเราจะได้กินไหมเนี่ย ชานมเนี่ย คิวยาวมาก คุณผู้ชมน่าจะไม่รอด เพราะว่า คิวยาวนิดนึงครับ แล้วก็ใกล้ถึงเวลานัดแล้วด้วย ซึ่งเรา กลัวว่าเราอาจจะไปไม่ทันเวลานัด แล้วเดี๋ยวร้านจะปิดก่อน เพราะว่าการทำดัดอะไรแบบนี้ก็จะมีเวลาประมาณ สอง ชั่วโมงอะไรประมาณนี้ฮะ ตอนนี้ก็ประมาณ ห้าโมงสี่สิบห้า ซึ่งร้านปิดทุ่มครึ่ง ก็ไม่รู้ว่าเขาจะทำทันหรือเปล่านะฮะ ถามเขาแล้วเขาบอกว่าโอเคทำทัน ก็เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ที่เราจะไปกันก็คือร้านนี้ครับ Hair โอ เอส เอช นะครับผม ก็จะอยู่เดินมาจากสายรถไฟนะครับผม แล้วก็ตัด K-Town มานิดนึงนะฮะ มาท้ายซอยแล้วก็ข้ามถนนมา เพื่อนบอกว่าให้ติดต่อหาคนที่ชื่อว่ายุนแจ อ่า ผมก็ติดต่อนัดหมายมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไง คือเพื่อนทำมาแล้วเกาหลีเกาหลี แต่เราเนี่ยจะเป็นเกาหลีหรือเกาเหลานะฮะ ก็ลองดูรู้สึกว่าผมปล่อยให้ผมยาว พอสมควรนะ ประมาณนี้เท่าที่คุณผู้ชมได้เห็นกันไปนะครับ แล้วเดี๋ยวดูกันว่าทำออกมาแล้วจะโอเคหรือเปล่า ผมว่าน่าจะใกล้ถึงแล้วนะครับ ก็ปักหมุดมานะฮะ แถวแถวร้านเกาหลีที่มีชื่อว่าบันเจียนะ ก็เรียกได้ว่าใกล้จะถึงร้านทำผมที่เราตามหาแล้วนะครับ อ๋อ นี่ไง <laughs> คือถ้าเป็นงูฉกไปแล้ว นี่เลยครับผม คุณผู้ชมเราก็มาอยู่ในร้านแล้วนะครับ ก็บรรยากาศดีสะอาดนะครับ ก็เกาหลีเกาหลี แค่ช่างก็เกาหลีแล้วนะฮะ เดี๋ยวผมเอา reference ให้ดูนะครับ ประมาณว่าประมาณไหนนะที่อยากจะมาลองทำดูนะฮะ ก็เดี๋ยวปรึกษาช่างด้วย แต่ว่าเราก็มีภาพของเรามาในหัวเนาะ นี่ประมาณนี้ ออกมาจะเหมือนเขาไหมเนี่ย ขอบคุณช่องนี้ด้วยนะครับ มุนจุนซูนะฮะ มีอีกมีอีก ขอบคุณช่องนี้ด้วย เดี๋ยวเรามาดูกันว่าออกมาแล้วจะเป็นไงนะครับ ตอนนี้เหมือนหิวฮะ ก็เดี๋ยวขอไปซื้อน้ำกับขนมดีกว่า เพราะว่าอาจจะต้องใช้เวลาสองชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยฮะ กลัวแบบทนไม่ได้ กลัวแบบหิว หิวตาย ซึ่งย่าน Korean town ตรงนี้นะครับผมก็จะมีซูเปอร์มาร์เก็ตนะฮะเกาหลีให้คุณสามารถซื้อของได้นะครับ รวมถึงนะฮะก็จะมีร้านค้าต่างๆ ปิ้งย่างเกาหลีนะฮะ อันนี้ก็เป็นปิ้งย่างเกาหลีอันหนึ่งที่ชอบมากๆเลยนะครับ รวมถึงก็จะมีแบรนด์เครื่องสำอางเกาหลีนะฮะ นี่คือ Closest Market นะครับผม อันนี้ใครที่แบบว่าชอบเครื่องสำอางเกาหลีแล้วไม่อยากไปถึงเกาหลีก็มาได้นะฮะ นอกจากนั้นก็มีชานมไข่มุกนะครับ คนเยอะมากเลย ที่เห็นด้านบนตรงนู้นนะครับ ก็จะเป็นคาราโอเกะนะฮะ บาร์ต่างๆแบบเกาหลีนะครับ รวมถึงอันนี้เป็นไก่ทอดเกาหลีด้วย อ่าแบบ original เลยนะฮะ เห็นไหมแล้วก็มีชิเม็กซ์ด้วย ที่เป็นเบียร์กินกับไก่ทอดนะครับ ผู้คนก็จะมาที่นี่เยอะมากนะฮะ ฝั่งตรงข้ามนะครับ ตรงนี้ก็จะมีร้านขนมที่ผมชอบร้านหนึ่งนะครับ คือเกกิโมเดิร์นเค้กอันนี้นะครับ เนี่ยไอตัวนี้อร่อยมากเลยอ่ะสามอันสิบเหรียญนะครับ
Perfect. Thank you.
Thank you จะเป็นเหมือนครีมพัฟนะครับผม อย่างที่เห็นรูปไป เดี๋ยวเราลองไปหาร้านเดิมดูนะครับ ว่ามีน้ำอะไรให้เรากิน ร้านนี้น่าจะมีนะ กินอะไรดี ร้านนี้จะเป็น เนี่ย crawfish ที่เขาเรียกว่าอะไรนะ craw อะไรสักอย่าง อันนี้เป็นทาร์ตไข่ของของร้านนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะกินเป็นน้ำดื่มแล้วกัน สั่งเป็นชาแตงโมกับกระเจี๊ยบผสมกัน ก็คือชาเย็นนะครับ สดชื่นแล้วก็หวานนิดหน่อยเพราะว่าเติมความหวานลงไปนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรากลับไปที่ร้านทำผมของเรานะฮะ ผมไม่แน่ใจว่าร้านเนี่ยเขาจะมีบริการเหมือนที่เกาหลีหรือว่าร้านอื่นหรือเปล่านะครับ แต่ผมว่ามันก็อาจจะไม่ได้บริการเรื่องเครื่องดื่มขนมอะไรขนาดนั้นนะครับ ก็เราซื้อเผื่อไว้เนาะ เพราะว่ายังไม่ได้กินข้าวเย็น เดี๋ยวหลังจากนี้เดี๋ยวเราจะไปกินข้าวเย็นกัน แล้วก็ใช้เวลาทำอยู่น่าจะเกินสองชั่วโมงนะฮะ ไปเดี๋ยวเราไปสระผม เขาเรียกไปสระผมแล้วครับ โอเค เสร็จแล้วนะครับ รู้สึกสบายหัวมาก จริงๆเพิ่งอาบน้ำมานะ เพราะว่าใส่รอบก็โอเค YouTube one, but didn't post yet. I just start. Hey, Yunjae. This Yunjae. Yeah, it's. I try to recommend maybe more Thai people. Come here. ก็เขาบอกว่าประมาณ ยี่สิบ นาทีนะครับ ที่จะเอาอันนี้ ที่เราต้องทนประมาณนี้นะครับ ไม่แย่ไม่แย่ เทรนด์นี้มันมากี่ปีแล้วอะไรเขาบอกว่าประมาณ สามสี่ ปีนะครับ อย่างที่เราเห็นที่เมืองไทยก็คือประมาณกี่ปีอะสองปี อะไรประมาณนี้เราก็เลยลองมาทำตามบ้าง เขาบอกว่าอเมริกาก็เริ่มแล้วนะครับ ที่จะมีเทรนด์แบบประมาณนี้นะฮะ แต่ผมไม่แน่ใจว่าเยอะแค่ไหนนะครับ ตอนนี้ความรู้สึกคือไม่แสบไม่เจ็บอะไรนะฮะ ก็โอเค ตอนนี้เหมือนคุณคุณน้านะฮะ อาจูมา อาจูมา
아줌마.
อาจูมา เขาบอกว่าแค่อยู่อย่างนี้ประมาณ ยี่สิบ นาทีนะครับ เราคิดว่าเราน่าจะโอเคนะ พอเตรียมใจมาเป็นชั่วโมงเลยอะไรอย่างเงี้ยฮะ แล้วเดี๋ยวเขาจะเอาเข้าเครื่องอบ มันก็จะตื่นเต้นนิดนึงนะ เพราะว่าอย่างที่บอกไปบอกเล่าให้เขาฟังว่าผมไม่ได้ดัดผมตั้งแต่ผมอายุ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง แล้ว สมัยนั้นที่แบบสมัยก๊อปไม้ครับ ที่ผมยาวๆ แล้วแบบดัดอะไรเงี้ย ออกมาเป็นฝอยเลย แล้วก็สีทองด้วยนะฮะ หลังจากนั้นก็ไม่เคยดัดอีกเลยนะครับ นี่ก็จะเป็นเหมือนการดัดผมครั้งแรกในรอบ สิบ ปีของผมนะครับ แต่มันคงไม่ได้ออกมาเป็นหยิกหย่อยขนาดนั้นเนาะ มันเป็นแบบแนวเกาหลีเกาหลีใช่ไหม หวังว่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับ แล้วหวังว่าจะเข้ากับหน้าด้วยนะฮะ คือเท่าที่รู้สึกเนี่ยก็คือว่าตอนที่ตัดผมเนี่ยเสร็จแล้วเมื่อกี้เนี้ยนะครับ ก็รู้สึกว่ามันเริ่มโอเคละ แล้วเขาคงจะแค่ดัดเหมือนข้างหน้าให้มันโค้งหน่อยโดยที่เราไม่ต้องใช้เครื่องม้วนผมที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยฮะ แล้วก็ข้างๆเนี่ยเหมือนเขาจะเอาผมลงเขาเรียกว่าดาวเพิร์มอะไรแบบเนี้ย ก็จะออกมาคล้ายๆกับตอนที่ตัดเหมือนตอนแรกนิดหน่อยนะฮะ ตอนนี้ขอสนุกสนานกับอีเครื่องอวกาศนี้ก่อนนะ ตอนนี้เสร็จแล้วนะครับผมก็เอาเครื่อง อวกาศอบร้อนออกไปแล้วนะฮะ เดี๋ยวดูกันว่าเขาจะทำอะไรกับเราต่อนะ อาจจะไปสระนะครับ แล้วก็ตัดผมแค่นี้หรอ เสร็จแล้วหรอ หวังว่า จะเสร็จแล้วหรือเปล่า เพราะตอนนี้ก็คือ ทุ่มสิบสี่นะครับผม ร้านปิดทุ่มครึ่ง แต่ดูกันว่ามันจะเสร็จหรือมันจะไปต่อนะฮะ เขาบอกว่าเดี๋ยวเขาจะใส่ second solution ก็คืออะไร น้ำยาตัวที่สอง อ่า โอเค แล้วก็ความรู้สึกคือเหมือนว่าน้ำมันจะไหลลงมามาก แต่ว่าเรามีตัวนี้กั้นนะ ก็คงไม่ไหลลงมาที่หน้าเรา แต่ไหลไปที่ <laughs> บ่าแทนนะครับ ใครรู้ช่วยคอมเมนต์มาหน่อยว่ามันคืออะไร second solution คือหลังจากที่ใส่ตัวนี้ไปนะครับผมเขาบอกว่ารออีกประมาณ ห้า นาทีแล้วเดี๋ยวเราจะไปล้างผมแล้วนะครับ หลังจากนี้ก็คงจะมาเป่าแห้งแล้วก็ ตัดเล็มนิดหน่อยก็น่าจะโอเคเสร็จแล้วนะครับ มาลองดู รู้สึกว่าไม่นานเหมือนที่เพื่อนบอก สามชั่วโมงนะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยวันนี้ น่าจะผ่านไปไม่ประมาณชั่วโมงหนึ่งนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวเราจะไปล้างกันแล้วนะครับผมเขาเริ่ม แกะ ไอ้ที่ม้วนๆไว้แล้วนะครับ นะ โอเค let's go wash นั่งนานไปหน่อย เริ่มมึน อ่ะ ไปล้างผมกันดีกว่าครับ ตอนนี้คือในร้านก็คือไม่น่าจะมีใครแล้วนะเห็นปะ เหลือกันแค่ผม ในร้านไม่เหลือใครแล้ว คือเหลือแค่ผมกับ อีกท่านหนึ่งลูกค้าข้างๆนะครับ เพราะว่าร้านใกล้จะปิดแล้ว This one โอเค มาที่เดิมนะฮะ คุณผู้ชม เสร็จแล้วสบายมากสระไปกี่นาทีเนี่ย เจ็ดนาทีนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะฮะ ตอนเป่าแห้งนะครับผม แบตใกล้จะหมดแล้วตื่นเต้นมาก คุณผู้ชมเท่าที่เห็นก็จะหยิกประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยวเขาอาจจะมาเล็มเพิ่มให้นะครับ ในความรู้สึกตอนนี้นะ คือเหมือนว่ามันจะหยิกเกินไป แต่ว่าผมเชื่อใจนะครับ แล้วก็เห็นของเพื่อนมาแล้ว ตอนที่มันเสร็จเนี่ย ตอนเป่าแห้งเนี่ย มันก็ไม่ได้หยิกขนาดนั้นนะฮะ ก็ต้องลองดูว่า มันจะเป็นยังไง เฮ้ย แต่แค่นี้ก็เริ่มเกาหลีแล้วอะ หรือว่าเกาเหลา <laughs> เออ ได้อยู่เนี่ย เออ เดี๋ยวให้เขามาเล็ม เล็มให้นิดหน่อยนะครับ เออ เริ่มได้ละ เริ่มแบบ เริ่มได้ เริ่มดี คือที่เพื่อนผมบอกมาคือว่า หลังจากที่เขาทำเสร็จปุ๊บเนี่ย เขาก็ไม่ต้องมาเป่า ไม่ต้องมาม้วน ไม่ต้องอะไรเลย เป่าเสร็จ หมายถึงว่าให้มันแห้งเสร็จ เป่าเสร็จเงี้ยฮะ คือมันก็เป็นทรงแบบนั้นเลยอะไรเงี้ย แบบไม่ต้องเซ็ต ประหยัดการเซ็ตไปเยอะเลยอะไรเงี้ย นั่นก็คือข้อดีอย่างหนึ่งนะครับ แล้วผมก็จะอยู่ทรงแบบนั้นอะไรเงี้ย อ่ะเดี๋ยวเรามาลองมาดู ว่ามันจะเป็นยังไงต่อ ผู้ชมอย่างที่เห็นนะครับว่าข้างๆเนี่ย มันจะเรียบไปเลยนะฮะ ผมมันจะไม่ตั้งขึ้นมาแล้วนะครับ เนี่ยยังไงเดีย เห็นปะ มันจะเรียบ มันจะเรียบไปเลย อันนี้คือเหมือนดาวเพิร์มนะครับ มันก็จะเรียบไป จริงๆผมเรายาวอยู่นะ ถ้าเกิดว่าข้อดีของมันคือว่า ถ้าเกิดว่าผมคุณยาวผมผู้ชายเนี่ย มันจะชี้โด่ออกมา แล้วตรงนี้มันจะฟูใช่ไหมครับ จากทรงที่แล้วที่เห็นนะครับ แต่พอเราทำดาวเพิร์มแบบเนี้ย มันก็จะเรียบลงไปแบบนี้เลย แล้วเราก็มีการดัดหยิกข้างบนเพิ่มนะครับผมแบบนี้ ก็การผสมผสานสองทรงเข้าไปด้วยกัน เริ่มประทับใจแล้ว ตอนนี้เหมือนเขากำลังสอนวิธีการเป่าผมนะครับ หลังจากที่เราทำไปแล้วนะ
So gently, the down perm part, we have to brush it down.
อือฮึ เออ มันก็เริ่มไม่ได้หยิกอย่างที่คิดไว้นะฮะ คือมีปมด้อยว่าสมัย สิบ ปีที่แล้วเนี่ย ดัดมาแล้วมันเป็นฝอยใช่ไหม <laughs> เราก็กลัวว่ามันจะฝอยอีกอะไรเงี้ย มันไม่เข้ากับหน้าเราอะไรเงี้ย เดี๋ยวผมหารูปให้ดูดีกว่า ใน Facebook อาจจะมี อย่าไปตามนะคุณผู้ชม <laughs> เดี๋ยวผมหาเอง เดี๋ยวผมหามาแปะไว้ แต่นี้ออกมาแล้วมันก็ไม่ได้หยิกขนาดนั้นนะครับ เบาๆ เกาหลีขึ้นมาทันที
So we're so we're Thank you for coming today.
Yeah, we all done.
It was good.
All right. So anyone want to cut with her, Yunjae? Yeah, you can call and make appointment.
Yeah, Yeonjae. Thank you.
Thank you very much.
Thank you.
ก็เป็นลูกค้าคนสุดท้ายของร้านเลยนะครับผม แล้วก็ให้ทิปตามสมควรนะครับ ที่อเมริกาก็จะมีทิปเนาะ ก็ประมาณนี้ครับผม ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์นะฮะ แล้วก็ฝากมาหายุนแจได้ด้วยที่นี่นะฮะ เดี๋ยวขึ้น contact ไว้ให้เล็กๆนะฮะ เดี๋ยวหลังจากนี้ผมจะไปเดินเล่นที่ Korean Town เนาะ บรรยากาศก็จะเริ่มคลึกครื้นขึ้นมานะครับ วันนี้ก็จะเป็น Miss Korea นะฮะ อ่า นี่ช่วงสองทุ่มนะครับ บรรยากาศอาหารเย็นก็จะเริ่มคลึกครื้นขึ้นมาแล้ว นี่ร้านนี้จะเป็นขายของปิ้งย่างนะครับ เนื้อย่างเกาหลีนะครับ แล้วก็พวกซุปต่างๆนะฮะ main dish นี่ ราคาที่นี่จะเอาเรื่องเหมือนกันนะ ประมาณนี้นะครับ อันนึงที่ใครแบบว่าอยากทานอะไรถูกลงมาหน่อยนะครับ แล้วก็เกาหลีเกาหลีนะครับ มันจะเป็นเหมือนอีก food court หนึ่งที่จะมีของขายเยอะเลย มันจะมีของแบบที่ราคาไม่แพงมาก รสชาติอร่อยนะครับ เนี่ยอย่างเงี้ยเจ็ดบาทนะฮะ ก็สามารถมาซื้อทานได้ แล้วก็แบบเกาหลีเกาหลีเหมือนแม่ทำให้กินนะครับ เนี่ยมีให้เลือกเยอะเลย อันนี้น่ากินมาก มีเป็นแบบไข่ตุ๋นด้วยนะ ไข่ตุ๋น มีอันนี้เป็นอะไรอ่ะ หมูยอ fish cake นะครับ มีคิมบับด้วย นี่เกาหลีเขาจะเรียกคิมบับใช่ไหม ประมาณนี้ มีตู้ซุปตู้ข้าวนะครับ ก็มานั่งกินได้ ราคาไม่แพง บรรยากาศตอนนี้คือคนเยอะมากนะครับ เพราะว่าเป็นเวลาทานอาหารเย็นนะครับ มีรถอันนี้มาจากไหนเนี่ย โคตรเท่เลย เดี๋ยวผมพาไปดู รถอะ ผมว่าคนเขาถ่ายรูปอะไรกัน นี่ รถอวกาศ โคตรเท่เลยอ่ะ คุณผู้ชมนอกจากแถว K-Town นะครับ หรือว่า Korean Town เนี่ย อยู่ตรง สามสิบสอง ใช่ไหม แถวใกล้ๆกันบริเวณนี้เดินมาอีกแค่ สอง ซอยก็คือ สามสิบสี่ นะครับ หรือว่าบริเวณโดยรอบเนี่ย ก็เป็นเหมือนนะฮะ จุดช้อปปิ้งของคนที่นี่เหมือนกันใจกลางเมือง new york เลยนะครับ แล้วถัดไปตรงนู้นเลยเนี่ย สี่สิบสอง นะฮะ ก็จะเป็น Times Square นั่นเอง เพราะฉะนั้น สี่สิบสอง Times Square สามสิบสี่ ตรงนี้ก็เป็นจุดช้อปปิ้งนะครับ แล้วก็ สามสิบสอง ก็คือ Korean Town คุณก็สามารถมาเดินเล่นแถวๆนี้ได้หมดเลยนะครับ เมื่อก่อนตรงนี้จะเป็นที่ขายชุดชั้นในนะ แล้วก็นู่นเลยยาวทั้งถนนตรงนู้นนะครับ เดี๋ยวผมไม่กินข้าวแล้ว เดี๋ยวผมจะไปช้อปปิ้งต่อนิดหน่อย เพราะว่าห้างใกล้ปิดนะครับ สองทุ่มจะครึ่งแหละ แล้วเดี๋ยวค่อยไปหาอะไรกินทีหลัง ห้างนี้นะครับก็เป็นห้างอันดับต้นๆของที่อเมริกาเหมือนกันของที่ new york เหมือนกันนะครับ แล้วก็เขาก็เป็นผู้สนับสนุนนะ ขบวนพาเหรดหรือว่าการจุดพลุนะครับ fourth July นะครับ สี่กรกฎาคมวันชาตินะครับ แล้วก็มีการจุดพลุวันนั้นนะฮะ รวมถึง Thanksgiving เนี่ยเขาก็จะมีการสนับสนุนของการจัดขบวนพาเหรดนะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดที่นี่ก็จะมีประมาณ เจ็ดแปด ชั้นเลยใหญ่เลยนะ เหมือนแบบอารมณ์เหมือนห้างเดอะมอลล์อะไรประมาณนี้ฮะ มีแบบหลายๆอย่างอยู่ในนี้หมดเลยนะครับ ผมก็แอบมาเปิดบัตรเครดิตแล้วก็มาช้อปปิ้งเหมือนกัน เอาไว้แบบผ่อนหรือว่าไว้เก็บแต้มสะสมนะครับ ก็จะมีสิทธิพิเศษด้วยเนาะ ชั้นแรกที่เข้ามานอกจากเป็นแบรนด์หรูต่างๆแล้วก็จะมีเครื่องสำอางน้ำหอมนะครับ เดี๋ยวยังไงผมตัดจบกันตรงนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง TommyTeeNYC นะฮะ แล้วก็อย่าลืมติดตามไปด้วยกันนะด้วย วันนี้ไปก่อนละกัน เจอกันใหม่คลิปหน้า จะพาไปไหนติดตามแล้วกันนะฮะ วันนี้ไปละ สวัสดีครับ
ไปด้วยกันนะมีกิจกรรมมาให้ร่วมสนุกนะครับผม ถ้าคุณอยากเป็นส่วนหนึ่งใน interlude เปิดรายการไปด้วยกันนะนะฮะ ง่ายๆครับเพียงแค่ถ่ายคลิปสั้นแนวนอนนะครับผม
ไปด้วยกันนะ ไปด้วยกันนะ
พูดคำว่าไปด้วยกันนะ ไปด้วยกันนะ ยังไงก็ได้ฮะ จากทุกที่ทั่วโลกเลยนะครับไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนไหนก็ตาม
ไปด้วยกันนะ ไปด้วยกันนะ
สามารถร่วมเป็นส่วนหนึ่งกับรายการของเราได้ ส่งคลิปได้ที่อีเมลของเรานะครับ หรือว่าจะ inbox ผ่านทาง TommyTeeNYC ก็ได้ครับ อย่าลืมร่วมสนุกกันเยอะๆนะครับ
คุณผู้ชมนี่ก็ผ่านไปประมาณ สองถึงสาม สัปดาห์นะครับผม ผมแค่กลับมาทำ down perm ข้างล่างนะครับ ยัง keep ไอตัว curl ข้างบนไว้อยู่นะครับผม เพราะว่าผมเราผู้ชายมันยาวเร็วใช่ไหม ก็ผ่านไปประมาณ สาม อาทิตย์แล้วครับผม ก็มาทำข้างๆเพิ่มนะครับผม ก็ประมาณนี้เข้าเครื่องเดิมนะฮะ แล้วก็รู้สึกว่าช่วงนี้มันหน้าร้อนใช่ไหม เราก็เลยอยากจะมา มันยาวแล้ว มันยาวเร็วอะไรเงี้ย แล้วอันแรกเนี่ยเหมือนเราทำยาว เป็น inspiration แบบยาวเกินเงี้ยฮะ รอบนี้ก็เลยแบบว่ามาทำให้มันสั้นหน่อย ก็คือให้เขาแบบว่า trim ข้างๆ down perm ข้างๆ แล้วก็ซอยข้างบนออกนิดนึงนะครับผม